ครับคลิปนี้ที่ ที่ผมเอามาให้ดูนี่ก็ไม่มีจุดประสงค์อะไรนะครับ เพียงแต่ อยากให้พวกเราเห็น เห็นผมปลูกฝรั่งนะครับ อยู่ในป่าหญ้าคา นะครับ หญ้าคานี่ไอตัวร้ายเป็นเป็นหญ้าที่ถือว่า เป็นศัตรูพืชที่สำคัญร้ายแรงที่สุดอะหญ้าคาปราบยากที่สุดอะ แต่ผมก็ปล่อยเขาไว้อย่างนี้นะครับ ก็ดูดีอยู่นะเขาก็อยู่ด้วยกันได้อยู่ นะครับ ก็ถือว่าอยู่ล้อมรอบด้วยป่าหญ้าคานะครับไอ้ ผมปลูกอันนี้เป็นชมพูพันทิพย์ ว่าจะไว้ลูกอะครับลองลองดู ไม่เคยตัด ก็ไม่รู้จะตัดไงฝนก็ อยู่เมืองจันทร์นี่ทั้งฝนทั้งท่วม นะครับ ชุดนี้ก็ เพิ่งเพิ่งโดนน้ำท่วมมานะครับเห็นรอยแตกไม่ใช่ผมแต่งนะครับนี่แตกยอดมันนี่ ยอดใหม่มันนี่คือ นี่ ยอดพวกนี้นี่คือยอด ยอดเดิมมันโดนน้ำท่วมแล้วมันก็เน่า นี่ครับมันก็เน่า แล้วมันก็ ทีนี้พอพอผมเอายอดเน่าออกนี่มันก็เริ่มแตกใหม่ นะครับก็ดูเขาเจริญเติบโตเขาก็อยู่กับเขาได้อยู่ ทั้งน้ำทั้งหญ้านะครับ ไอ้ไอ้ชุดนี้ เดี๋ยว เดี๋ยวตอนตัดตัดหญ้าเสร็จนี่เอาให้ ทำคลิปให้ดูอีกที ครับหลังจากเรา เราเราเห็นสภาพ ไอ้ต้นคลิปนะครับ ที่ ฝรั่งผมนี่อยู่กับหญ้า นะครับ ทีนี้ผมก็เลย มันเนื่องมันจะมารกมากเลยล่ะเดินเข้าไปเข้ามายาก ก็เลยใช้เครื่องตัดหญ้า ได้ห้าหกต้น นะครับ ก็ก็มาดูสภาพเขาสิครับ ดูยอดดูใบ ดูกิ่งก้านสาขาเขาก็ ก็ดูว่าในความ รู้สึกของผมผมคิดว่านี่ ที่หญ้าเราเห็นรกๆนี่มันไม่กระทบกับเขาเลยนะครับเขาก็จะเจริญเติบโตไปตามปกติของเขานะครับดู ดูเขาแตกยอดแตกอ่ะ อันนี้ แม้ว่าเขาจะโดนน้ำท่วมไปครั้งหนึ่งสองครั้งครับ ยอดเสียหายไปสองครั้งเลยครับนี่เขาก็ พอน้ำไปเขาก็เจริญเติบโตอยู่ใน อยู่ในป่ายาคา นะครับเขาก็ ถือว่าก็โอเคนะครับว่าแสดงว่า ยาคานี่ มันมีอยู่ก็ไม่กระทบกับเขามากเท่าไหร่นะครับนี่เวลาตัดแล้วผมก็เอามาคลุมโคนไว้ใช้ประโยชน์กับมันทั้งไงครับ ยาคานี่ อ่าอย่างที่ผมบอกว่าเหมือนกับมัน มันมีโทษมหันต์ต่อพืชนะครับแต่แต่เวลามาคลุมโคนนะครับยาคานี่จะจะย่อยสลายเร็วกว่า หญ้าชนิดอื่นนะครับจากการสังเกตของผมนะครับ ตัด พอตัด หญ้าออกก็ดู นะครับผมว่า มันทำให้เราดูแลรักษายากเฉยๆแล้วครับแต่ถ้าหากว่าต้นไม้มันก็อยู่ด้วยกันได้ นะครับก็ทุกต้นเลยครับก็ไม่มี ไม่มีเห็นว่าต้นไหนไม่ไม่สวยงามนะครับมันก็ดู นะครับอย่าง วันนี้ผมตัดได้ห้าต้น หกต้น นะครับหกหลุม เขาก็ดู ดูการเจริญเติบโตเขาก็ดู ใช้ได้หมดทุกต้นนะครับเราจะบอกว่าหญ้า มันมีโทษอย่างเดียวก็ไม่ได้นะครับเราลอง ลองคิดดูดีๆว่า ว่าบางทีมันก็ ธรรมชาติเขาก็อยู่ด้วยกันนะครับสำหรับผมนี่ผมก็ไม่ค่อย คนหรือมันคนขี้เกียจก็ไม่รู้นะครับก็เลยไม่ค่อย นี่ช่วงฝนนี่ ในสวนผมนี่ ผมตัดต้นฝนทีหนึ่ง นะครับ ทีนี้ปลายฝนผมก็มาตัดทีหนึ่ง นะครับ บางทีถ้าขยันก็คงจะมี ได้ ช่วงนี้ก็คงตัดไปเรื่อยแหละครับเพราะว่ามันจะช่วง เข้าฤดูแล้งแล้วทีนี้ต้องให้น้ำให้อะไรมัน มันจะทำงานยากนะครับผมก็ต้องตัดนะครับดู ในป่าต้นไม้ผมก็ จะเป็นอย่างนี้มีแต่ยาคานั่นแหละ แต่เดี๋ยว ในสวนนี้เวลาตัดเสร็จแล้วผมจะ เอาลองให้พวกเราได้ดูอีกทีว่า ผมทำสวนอยู่กับหญ้าแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับยกเว้นที่แปลงขยายพันธุ์ผมถึงปลูกลงเข่งแล้วใช้ ผ้าพลาสติกรองพื้นมันก็ขึ้นไม่ได้ใช่ไหมครับ ผมใช้พลาสติกรองพื้นนะครับ ครับอันนี้ก็คืออยากเอามา ให้พวกเราได้ ได้ดูเกิดเป็นแนวข้อคิดเฉยๆแล้วครับว่า สิ่งที่ผมทำนี่ไม่รู้ถูกหรือผิดละอยู่กับหญ้านี่ หรือเพราะเหตุผลของคนขี้เกียจก็ว่าได้นะครับ แต่ผมว่ามันก็ มันก็ดูสวยงาม นะครับมีการแทงยอดแทงอะไรนะครับ